ดราม่าที่ร้อนระอุยิ่งกว่าเพลิงนั้นก็คือการตามหาค่ะนายกอบจนะคะจังหวัดสมุทรปราการคุณตู่นันทิดาเมื่อวานนี้มีคนโพสต์ตามหากันเยอะมากแฮชแท็กเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องราวนี้กันนะคะต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยคือก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แหละว่าเฮ้ยหายไปไหนเหตุเกิดที่มันแบบเป็นเรื่องราวยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้และคุณตู่เนี่ยหายไปไหนเพราะว่าขณะนี้เนี่ยคุณตู่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของสมุทรปราการนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญที่หลายคนพากันพูดถึงทั้งใน Facebook เอ่ย
อืม นี่ไง ค่ะ อืม ค่ะ
Twitter เอ่ยถึงขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่มีการนำภาพขึ้นมาแชร์เพื่อตามหาคนหายกันเลยนะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าบน
อืม
Instagram ของคุณตู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการอัปเดตข้อความหรือโพสต์ใดๆมาตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคมแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างไม่ขาดสายเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชนประเทศสมุทรปราการจะตายแล้วค่ะเออนะคะได้ตำแหน่งมาแล้วคุณทำอะไรบ้างคะรับฟังเสียงประชาชนหน่อยค่ะไฟไหม้จะตายหากันทั้งจังหวัดแล้วค่ะท่านนะคะแล้วก็มีบอกว่าทำงานบ้างนะคะไม่ใช่เป็นนายกแล้วหายค่ะบางคนบอกว่าอยู่ไหนคะชาวกิ่งแก้วได้รับความเดือดร้อนจากไฟไหม้โรงงานสมุทรปราการค่ะสารเคมีทั้งนั้นค่ะคุณอยู่ไหนและทำอะไรอยู่คะตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการตามหานะคะคนหายกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงคุณตู่จะออกมาเคลื่อนไหวอะไรยังไงคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่เมื่อวานต้องบอกว่าเกิดความสูญเสียเยอะมากจริงๆ
อื ม อืม ค่ะ โอ้โฮก็
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะสำหรับนะคะผู้ที่พลีชีพสละชีวิตเลยนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับทุกๆคน
อืม ใช่